เอ๊ะ ฝนตกแล้วล่ะ ใช่ ฝนตกแล้วล่ะ วันที่ฝนตกกินปลาย่างกับเธอดูโรแมนติกขึ้นเยอะเลย โอ้ ลูกเห็บตกด้วยล่ะ ลูกเห็บตกแรงขนาดนี้เจ้าหญิงเจินยังไม่ไปอีกนะ เอ๊ะ โซอีมองไม่เห็น เขามีความอดทนจริงๆ ลูกเห็บตกหนักขนาดนี้น่ะยังจะรออยู่ตรงนั้นอีกนะ แต่ว่าการใช้เวทมนต์นี้ดีจริงๆ น่ารำคาญ พวกเจ้าจะอยู่ข้างในกันไปถึงเมื่อไหร่กันฮะ เอ๊ะ พระเจ้าช่วย ลูกเห็บใหญ่เกินไปแล้ว ใหญ่จะเท่ากำปั้นฉันแล้วนะเนี่ย บาเรียเป็นอะไรไหม ไม่ต้องห่วงนะ ลูกเห็บเล็กใหญ่ขนาดนี้ นักเวทระดับต้นที่อ่อนแอคงรับไม่ได้ แต่ว่านักเวทระดับสูงอย่างข้าไม่มีปัญหาหรอก อืม ท่านลูอิส แย่แล้ว บาเรียของข้าถูกทำลายไปแล้ว อะ ทำไมถึงมีลูกเห็บใหญ่ขนาดนี้ด้วยนะ พระเจ้า เจ้าหญิงเจินถูกทุบจนสลบไปแล้ว จะทำยังไงดีล่ะ เขาคือผู้อาวุโสหนานกงจริงๆด้วย จี้จี้ อะ แก แกเป็นใคร กล้าฆ่าครูคิงคองได้ยังไง แม่นางผู้นี้ <laughs> ข้ามีสองตัวเลือกให้เจ้า จะให้เข้าไปสอบในดินแดนแห่งจินตนาการดีๆ หรือว่าจะให้ฉันฆ่าเธอเดี๋ยวนี้เลย
เอ๊ะ อะไรของเขานะ
ระวัง คุณครูอย่าทำให้เธอลำบากใจเลยนะขอรับ ฮึ ทำไมล่ะ เจ้าจะปกป้องนางอย่างนั้นเหรอ โปรดระวังด้วย ที่นี่คือสนามสอบ
เกิดอะไรขึ้นนะ หรือว่าพวกเขาจะรู้จักกัน
น้อย นี่เจ้าคิดจะปกป้องนางอย่างนั้นสินะ เจ้าคงไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วสิ
ผู้เข้าสอบท่านนี้ ครูไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรหรอกนะ ก็แค่อยากให้พวกเจ้าสอบล่วงหน้าก็เท่านั้นเอง
เออ ท่าน นางคือ เจอรี่
เอาล่ะ เจ้าก็อย่าเพิ่งโมโหไป ให้ข้าคุยกับนางเถอะ
ได้สิ อย่าให้ข้าต้องลงไม้ลงมือจะดีกว่านะ
น้องสาวไม่ต้องกลัวนะ พี่เป็นคนดีเนี่ย ขออภัยที่ข้าต้องพูดตรงๆนะ ท่านหน้าตาไม่เหมือนคนดีเลยสักนิด
ไม่ใช่คนดี
แต่ว่าพวกท่านเป็นคนฆ่าครูคิงคองนะ นี่ น้องสาว เจ้าเข้าใจผิดแล้วล่ะ คือว่าก็แค่วัตถุเวทเท่านั้นเอง ข้าไม่ตายหรอกนะ เอ๊ะ วัตถุเวท ยังไงกัน
ไม่นึกเลยว่าครูคิงคองจะเป็นแค่วัตถุเวท
อย่ามาโกหกข้านะ เขาพูดได้ รักษาพวกดินโคลนก็ได้ แถมยังคุมสอบได้ด้วย เขาจะเป็นแค่วัตถุเวทได้อย่างไรกันล่ะ อ๋อ ใช่แล้ว เขาพูดได้ รักษาได้ และคุมสอบได้ แต่สิ่งเหล่านี้ทำไมถึงเป็นวัตถุเวทไม่ได้กันล่ะ วัตถุเวทของข้ายังสามารถแต่งหน้าได้ด้วยนะ นี่ นี่ นี่มันอะไรกันนะ